มีคราวหนึ่งหลวงพ่อคือไปกราบครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่สุวัจน์สุวัจโจหลวงพ่อมีครูบาอาจารย์เยอะนะสามสิบสี่สิบองค์นะหลวงพ่อเหรียญด้วย หลวงปู่สุวัจน์นะท่านก็สอน บอกว่า พระพระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันต์เนี่ย เห็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละแต่ความรู้ความเข้าใจยังไม่เท่ากัน ไม่มีอะไรหรอกทิ้งมันไปให้หมดเลย นะจริงๆไม่มีอะไรหรอก นะ หลวงปู่ท่านบอกทิ้งไปให้หมดเลยหลวงพ่อก็มองท่าน มันง่ายอย่างนั้นหรอ หลวงปู่ทิ้งได้เนี่ยไม่เราทิ้งไม่ได้อะ <laughs> เราต้องทำก่อนแต่ท่านบอกใบ้ไว้แล้วจริงๆทิ้งหมดเลย ทิ้งขันธ์ห้าเลยนั่นแหละทิ้งกระทั่งตัวจิตผู้รู้นั่นแหละ เราต้องทิ้งไปให้หมดเลยไม่มีอะไรแล้ว มันไตรเป็นไตรลักษณ์ทั้งนั้นแหละ เนี่ยภาวนานะสุดท้ายเราก็จะรู้ความจริงของขันธ์ห้า ความจริงเบื้องต้นคือมันไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มี ความจริงขั้นกลางก็คือร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์นะความจริงขั้นท้ายก็คือจิตนั้นเป็นตัวทุกข์ นี่ความจริงสามระดับนะ ถ้าเข้าใจความจริงสุดขีดเรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่แล้ว จิตที่จะไม่เข้าไปรวมกับอารมณ์อีกต่อไป จิตไม่เสวยอารมณ์ จิตรู้อารมณ์นะแต่ไม่เข้าไปเสพอารมณ์อ่ะ ไม่เข้าไปเสพ เพราะฉะนั้นเรา จิตพวกเราสังเกตไหมมันจะวิ่งเข้าไปเสพอารมณ์ เวลารู้อะไรนะมันจะไหลเข้าไปเกาะตรงนั้นนะ มีตัณหามีอุปาทานแล้วก็ไปเสพอารมณ์อยู่ตรงนั้นนะ เนี่ยถ้าภาวนาสุดขีดนะจิตมันไม่เสพอารมณ์นะมันรู้ จิตชนิดนี้ตำราเขาเรียกว่าชวนะ เรียกว่ามหากิริยาจิต เป็นมหากิริยาจิต ของเรามันเป็น กุศลจิตอกุศลจิต แต่ของพระอรหันต์ท่านเป็นกิริยาจิต คือจิตที่ไม่เสพอารมณ์ รู้เห็นไปเท่านั้นเอง บอกแผนที่อันนี้ไว้ให้นะ ทรงจำไว้หรือไม่ก็ไป เวลาเขา เอาไปขึ้น ขึ้น YouTube ขึ้นอะไรเซฟเอาไว้ วันหนึ่งข้างหน้าจะได้ใช้ เพราะว่า ต่อไปไม่มีใครสอนหรอก